อากาศร้อนๆแบบนี้เรามาทำลอดช่องสิงคโปร์ไว้ทานกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปทำน้ำเชื่อมก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว ใบเตยหนึ่งมัด นำไปตั้งไฟ คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอหม้อเดือดแล้วก็ยกลงได้เลยนะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะไปทำน้ำกะทิกันค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา ใบเตยหนึ่งมัด นำไปตั้งไฟ อย่าให้หม้อเดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิแตกมันจะทานไม่อร่อยค่ะ พอหม้อเริ่มเดือดที่ขอบหม้อหรือว่าร้อนจัดเราก็ยกลงได้เลยนะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะหั่นขนุนเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตักน้ำเชื่อมค่ะ เราจะแช่ขนุนไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้นะคะลำดับถัดไปเราจะทำแป้งลอดช่องกันค่ะ ใส่สีผสมอาหารนะคะ เลือกสีตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วเทน้ำร้อนจัดลงไปค่ะ ผสมสีให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนำไปเทใส่แป้งที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ใช้ช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งแป้งเริ่มเย็นตัวลงนะคะ หรือว่าอุ่นๆค่ะ พอที่มือของเราจะจับได้นะคะ เราก็จะใช้มือนวดแป้งค่ะ นวดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแป้งเนื้อเนียนเลยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้จะทำสองสีค่ะ สีส้มกับสีชมพูนะคะ เสร็จแล้วนำแป้งไปรีดให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ ก่อนจะนำไปรีดเราจะใช้แป้งนวลนะคะ โรยก่อนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกันนะคะ รีดเป็นแผ่นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราหั่นแป้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะนำไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราใส่แป้งที่เราหั่นไว้ค่ะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อแป้งเขาเริ่มสุกเขาจะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต้มต่อไปอีกประมาณห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วตักไปพักในน้ำเย็นจัดนะคะ เมื่อลอดช่องของเราเริ่มเย็นตัวลงนะคะ เราจะนำไปเทรวมกันกับกะทิที่เราพักไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะลอดช่องของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองตักใส่แก้วแบบนี้นะคะ เหมือนที่เขาทำขายกันค่ะ ตักลอดช่องกับกะทิใส่ลงไปในแก้วนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมเราจะใส่เยอะใส่มากแค่ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ ตามด้วยขนุน เสร็จแล้วตามด้วยน้ำแข็งค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ใส่ลอดช่องกะทิลงไปอีกนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ลองชิมดูนะคะ รสชาติคือแบบว่ามันนะคะ กลมกล่อมดีมากๆเลยค่ะ ลองทำทานกันดูได้นะคะ เดี๋ยวจะตักเสิร์ฟเป็นแบบถ้วยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ทำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ